สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับผมวันนี้พงอยู่ตรงศรีนครินทร์ห้าสิบห้านะครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าไปเที่ยวงาน สวนหลวงเนาะก็คืองานพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเมื่อกี้มีรถสองแถวรับส่งนะครับก็คันละสิบบาทนะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้พงก็จะ ใช้รถยนต์นะครับผมก็รถยนต์สิบบาทค่าเข้ายี่สิบบาทนะครับผมตอนแรกพงจะไปช่วงประมาณสักบ่าย บ่ายสี่นะพอดีมีธุระครับผมก็เลย จะมาทำคลิป ประมาณบ่ายสองเนาะบ่ายสองบ่ายสามนะครับผม วันนี้พง พกร่มด้วยนะครับเพราะว่าแดดนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดิน survey survey นะครับเดินเล่นเนาะเดินเที่ยวในงานว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปกันครับผม ครับผมถึงแล้วครับเพื่อนๆครับผมนี่ก็เป็นบริเวณประตูห้านะครับผมซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับห้าธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมวันนี้วันที่สี่นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาทำคลิปวันนี้คนก็น่าจะไม่ค่อยเยอะนะครับผม มีบริการรถปรับอากาศฟรีด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าไปไหนจากไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองมาถามดูนะครับผมเนาะนี่สีขาวๆ ห้ามเข้า เดี๋ยวเราจะไปต่อยังไงเรามีรถ เดี๋ยวนะ เรา อ่าโอเคก็คือขับเข้าไปได้เลยนะครับผมแต่มอเตอร์ไซค์ห้ามเข้านะ อ๋อไปเต็นท์ขาวใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเต็นท์ขาวกัน รถยนต์เท่าไหร่ครับ คนเดียว โอเควันนี้เราจะทดลองรถยนต์นะครับคนเดียวเจ็ดสิบบาท โอเค นี่ฮะก็มาที่เต็นท์ขาวค่าเข้ายี่สิบบาท นะครับค่าจอดห้าสิบเดี๋ยวรอตังทอนขอบคุณมากครับ เสร็จแล้ว หาที่จอดรถแล้ว เราไปตรงนู้นเลยที่จอดก็น่าจะเยอะอยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นวันหยุดก็น่าจะ เต็มเลยล่ะเดี๋ยวหาที่จอดรถกัน เจอแล้วครับผมจอดตรงนี้แหละ ครับผม นี่ครับเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆโซนแรกก็จะเป็นพวกเบตเตอร์เลตทั่วไป เดินเข้ามาเต็นท์ต่อไปก็เป็นพวกของกินเนาะ มีสถานีรถมาลัยนะครับ รถเมล์เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยฮะ ท่านละยี่สิบบาท อันนี้ใครเอารถเข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ไปจอดตรงประตูหกเนาะสำหรับ เพื่อนๆหรือว่าที่จะมาซื้อของโซนต้นไม้นะครับ ไปจอดประตูหกเนาะแต่ห้ามจอดกลางทางนะ นี่ก็เป็นบริเวณจุดพลุนะครับ เมื่อวันเปิดนะครับ ก็ประมาณห้า ห้าร้อยลูกอยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่มีเจ้าหน้าที่นั่งเฝ้าพลุ น่าจะจุดอีกทีนะวันที่สิบนะครับเพื่อนๆนะ เอ่อ โซนต้นไม้ประตูหกนะครับ น่าจะตรงไปด้านนู้นเนาะ วันนี้พงไม่ได้พาไปชมนะครับ เดี๋ยวจะพามาชม เอ่อ บริเวณฝั่ง เนี่ยที่เป็นพันไม้เนาะ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเนาะ บริเวณ ปั่นเป็ด นะครับผม เนาะ วันนี้น่าจะมีพระเทพเสด็จมานะครับนี่ฮะ ก็มี รถนำเสด็จนะครับ น่าจะเป็นพระเทพมาเนาะ โซนนี้นะครับเป็นโซน น่าจะเป็น จัดงานสีภาคเนาะ เหมือน เหมือนครั้งที่แล้วที่ผ่านมานะครับ จะเป็นจุดไฮไลท์เลยบริเวณนี้ เนาะ เดี๋ยวเราจะไปชมดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันน่าจะอยู่โซน โซนเดิมแหละ เนี่ยที่เราเดินมาฝั่งนู้นแหละ เดี๋ยวเราไปชม ทานตะวันกันดีกว่า นี่จุดไฮไลท์ของพงเลยนะครับผม ดอกทานตะวันเนาะ สวนดอกทานตะวันนะครับ อยู่ข้างๆสวนน้ำนะครับผม ปีที่แล้วไม่เห็นนะครับ ปีที่แล้วไปเห็นอยู่ข้างๆ เอ่อ ตรงแสดงดอกทิวลิปอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งฝั่งใกล้ๆประตู นี่ฮะ เป็นจุดไฮไลท์ของพงเลย ว้าว โอเคครับเพื่อนๆก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็พงก็ไปใช้เวลาอยู่ข้างในประมาณสัก ยี่สิบ นาทีเนาะ ก็เดินเข้าไปพระเทพก็เสด็จมาพอดีนะครับ เนาะเพื่อนๆก็ชวนมามาเที่ยวนะครับวันหยุดเนาะวันหยุดพรุ่งนี้ด้วยแล้วก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ มาเที่ยวได้นะครับ งาน พรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้านะครับเนาะก็เชิญชวนครับหนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆครับผม